สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับผู้สาวขาเลาะพาเลาะไปทั่วไปทีปแล้วค่ะพี่พี่เพื่อนๆทุกท่าน แถวไหนมีบรรยากาศดีๆ สวยๆ งามๆ ถนนที่สะดวกสบาย พบเจอกับตีได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านวันนี้นะคะ พาเลาะอยู่แถวอำเภอเพื่อเรียกว่าอำเภอภูเขียวก็แล้วกันเนาะเขตนี้น่าจะขึ้นกับอำเภอภูเขียวนะคะ แล้วก็ขับไปอีกนิดนึงก็น่าจะขึ้นกับอำเภอแก้งคร้อหรือว่าจะเรียกว่ารอยต่อก็แล้วกันเนาะแต่ว่าที่จริงตรงนี้ คือเพิ่นน่าจะขึ้นกับตำบลบ้านธาตุนะคะตำบลบ้านธาตุนี่น่าจะขึ้นกับอำเภอ เรียกว่าอำเภอภูเขียวก็แล้วกันเนาะบรรยากาศบอกได้เลยว่าดีมากๆ นี่แหละค่ะ คือถนนไปไร่ไปนาตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาตัดผ่านรั้วตัดผ่านสวนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนของคนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ว้าว ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนคอนกรีตที่เรียกว่าเพิ่งลาดเสร็จใหม่ๆไหมแต่ว่าตีว่าน่าจะไม่ลาดเสร็จใหม่ๆนะเพราะว่าเห็นหญ้าเบื้องซ้ายมือเห็นไหมเห็นหญ้าขึ้นเต็มแล้วนะคะ ถ้าลาดเสร็จใหม่ๆมานี่น่าจะยังไม่มีหญ้าขึ้น อันนี้หญ้ามันขึ้นมาเต็มแล้วเนาะแต่ว่าเบื้องก็เรียกว่าเบื้องขวามือก็แล้วกัน มีแต่ป่าอ้อยอ้อยงามงามเป็นตาสะออนปีนี้อ้อยเนาะใครที่ปลูกอ้อยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าทราบข่าวมาเนาะทราบข่าวมาว่าอ้อยเป็นราคาเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้นะคะนั่นแหละค่ะใครมีอ้อยนี่เป็นทองคำเป็นเถ้าแก่นะคะใครมีเยอะเนาะเสียดายตีมีไม่เยอะนะคะ แต่ก็ตัดไปเรื่อยๆแหละค่ะเพราะว่า ตัดรอแฟนหยุดวันอาทิตย์อย่างนี้แฟนก็มาช่วยนะคะ หน้าตัดอ้อยนี่ตีคงจะไม่ได้เลาะสักเท่าไหร่นะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านเนาะนั่นแหละค่ะแต่ตอนช่วงนี้นะคะ หน้าฝนก็ถือว่าการเลาะก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลายุ่งยากนิดนึงคือฝนตกแหละ ส่วนใหญ่ตีก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ในการเลาะเนาะนี่แหละค่ะถนนไปนานะคะ ซึ่งมีวันนี้นะคะ ซึ่งมีคนลาวหรือว่า พี่น้อง FC ฝั่งลาวบางคนนะคะ อันนี้คือตีมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ได้จะยุแยงให้ผิดกันนะคะ คือบอกตีนะคะ อยากให้มารีวิวทางไปไร่ไปนาอยู่ที่ฝั่งไทยให้ดูหน่อยที่นี่แหละค่ะทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนอยู่ที่ฝั่งไทยที่คนลาวอยากเห็นนะคะ ซึ่งตีเองส่วนใหญ่ตีก็จะรีวิวทาง ตามชนบทอย่างนี้แหละค่ะตีเพราะว่าตีเองก็อาศัยอยู่ชนบทนะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ และส่วนใหญ่ภาพที่ตีลงก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับจังหวัดชัยภูมิแต่ละอำเภอของจังหวัดชัยภูมินะคะ ขนาดชัยภูมิตีเองยังไม่ได้ไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเอาใจพี่น้องฝั่งทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวบางคนเนาะก็ยังไม่ได้กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ห่างจากบ้านไป หลายปีเป็น 10-20 ปีก็ไม่ได้กลับบ้านก็มีบางคนก็อาจจะไปหาเงินทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องอะไรอย่างเงี้ยตีเองก็จะถือโอกาสนี้นะคะได้รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ดูนี่แหละค่ะเมืองไทยนี่แหละค่ะประเทศไทยการพัฒนาของเพื่อนเข้าถึงทุกจุดทุกพื้นที่นะคะถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่เป็นถนนลูกรังอยู่บ้างก็มีเหลือน้อยนะคะก็เรียกว่าถนนเหลือน้อยก็แล้วกันเนาะที่เราจะได้เห็น ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะถ้าเรายังได้เห็นถนนลูกรังเพราะว่าอยู่เมืองไทยหาดูได้ยากมากจริงๆนะคะถนนลูกรังนะคะนั่นแหละค่ะนี่คือถนน ตามเขตชนบทถ้าว่านำหมู่บ้าน ที่นี่ยังไม่เจอหมู่บ้านนะคะแต่ว่าถนนแต่ละเส้นแต่ละสายอยู่ที่เมืองไทยนะคะจะทะลุออกสู่หมู่บ้านสู่ตำบลตำบล แล้วก็หมู่บ้านสู่หมู่บ้านอำเภอสู่อำเภอจังหวัดต่อจังหวัดนะคะถ้าถนนหนทางนะคะอยู่ที่เมืองไทยส่วนใหญ่เนาะมันจะทะลุหากันได้ทุก จุดนะคะถนนเส้นนี้รู้ไหมคะทะลุออกถึงที่ไหนทะลุออกถนนหมายเลข201นะคะน่าจะออกแถวหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวเราก็รู้กันแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศตามหมู่บ้านชนบทที่เรียกว่าทางไปไร่ไปนาของจริงของแท้นะคะตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศบอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศต้นข้าวนะคะทุ่งข้าวก็แล้วทุ่งนาก็แล้วกันเนาะเขียวขจีไปด้วยข้าวและมาผลผลิตการเกษตรของคนไทยนะคะอีกไม่กี่เดือนก็ข้าวตั้งท้องโตตั้งท้องแล้วก็จะถอดห่วง ออกจากถอดห่วงแล้วก็จะเป็นข้าวสุกเหลืองช่วงนั้นนะคะคึกคักในการเก็บเกี่ยวอย่างเช่นรถเกี่ยวอยู่ที่เมืองไทยส่วนใหญ่เนาะเพิ่นจะใช้รถเกี่ยวในการเกี่ยวข้าวนะคะ การเพิ่นเรียกว่าแรงงานคนยังมีไหมยังมีเหมือนกันค่ะบางคนอาจจะใช้แรงงานคนบางคนอาจจะใช้รถแต่ว่าการใช้รถนะคะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันเนาะการใช้แรงงานคนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วแต่ผู้จะถนัดใช้ใน รูปแบบไหนเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เนาะตีเดี๋ยวนี้เห็นอยู่ที่เมืองไทยนะคะเพื่อนจะใช้แรงงานรถมากกว่าแรงงานคนนะคะเพราะว่าอะไรแรงงานรถ1ประหยัดเวลา2ประหยัด ก็เรียกว่าประหยัดต้นทุนก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะแต่ว่าก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนั่นแหละแล้วแต่ผู้ที่จะนำใช้ ในรูปแบบไหนนะคะนั่นแหละค่ะถ้ามีรถก็ถือว่าเป็นการดีนะรถเกี่ยวนี่บอกได้เลยว่าเกี่ยวเร็วเกี่ยวไวทันพร้อมทุกสถานการณ์นะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ ยุ่งยากคือเราต้องหาที่ตากข้าวนะเขาเรียกว่าอะไรที่ตากข้าวนั่นแหละค่ะเนาะช่วงนักเกี่ยวข้าวนี่ตีบอกได้เลยว่า ตามเขตถนนหมู่บ้านหรือว่าจุดที่เป็น พื้นที่อย่างเช่นวัดวาอารามอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะก็จะมีการตากข้าวไว้นะคะทุกคนตากข้าวเต็มเลยนะคะตามถนนหรือว่าตามเขตหมู่บ้านชนบทบางหมู่บ้านนะคะอันนี้คือบางหมู่บ้านนะก็ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนก็จะจัดสรรพื้นที่ในการตากข้าวอีกนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเท่าที่ตีขับรถตามช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเนาะเพื่อนก็จะตากข้าวริมถนนที่สูง เหลืองอุ้มหุ่มไปตามถนนหนทางนะคะหรือบางจุดที่เพื่อนจัดสรรไว้อย่างเงี้ยค่ะเต็มอย่างเช่นพื้นที่ลานวัดอย่างเงี้ยเพิ่นจะตากกันเต็มนะคะแต่ถ้าฝนมานี่โอ้ยก็ไม่ตาปวดตับปวดใจเหมือนกันนะคะทุกถ้าฝนมานี่เก็บแทบไม่ทันนะคะนั่นแหละค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเกี่ยวข้าวก็มีบางครั้งก็มีฝนตกลงมาเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้นะคะก็กลับคืนมาที่วิวบรรยากาศบนริมถนนก็แล้วกันเนาะอันนี้เราก็พูดยาวไปไกลเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ตอนนี้เราพูดถึงบรรยากาศริมถนนหรือว่า ตามถนน นี่ก็จะเข้าสู่เขตหมู่บ้านแล้วนะคะถ้าพูดถึงว่าการเกษตรอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะดูนะคะเราขับรถมาเราจะเห็นทุกอย่างเลยนะคะเราจะเห็นแบบเรียกว่าการเกษตรแบบผสมผสานนะคะแยกซ้ายหรือแยกขวาเลยเราไปแยกขวาหรือแยกซ้ายเนี่ยเอาไปแยกซ้ายก่อนก็แล้วกันเพราะมองเห็นหมู่บ้านนะคะตีเองก็ไม่ รู้ว่าหมู่บ้านข้างหน้านี้เป็นหมู่บ้านอะไรนะคะเราก็ไปดูไปชมบรรยากาศแต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศบนท้องถนนหรือว่าถนนที่ตัดผ่านแต่ละพื้นที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะบรรยากาศดีมากๆช่วงนี้เนาะอากาศก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่อาจจะบางครั้งอาจจะมีฝนตกลงมาบางครั้งก็อาจจะมีแดดบางครั้งก็ จะมีเขาเรียกว่าหมอกลงมาอย่างเงี้ยนะคะบรรยากาศดีสุดๆนะคะใครที่อยากจะขับรถเลาะรถเที่ยวช่วงนี้บอกได้เลยแนะนำเลยนะคะตามเขตหมู่บ้านชนบทหรือว่าทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนนี่เดี๋ยวนี้นะเพื่อนปลูกต้นยูคางามงามนะคะทุ่งข้าวก็เขียวกระจีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะขับรถไปชมวิวไป โอ้ยมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าอะไรกำไรชีวิตหรือเปล่าเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะใครที่ชอบชนบทใครที่ชอบ บรรยากาศบ้านๆนะคะไปกับตีนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีด้วยนะคะนี่คือสาวชนบทที่เลาะอยู่ชนบทไทยนะคะมีชีวิตการเป็นอยู่ไม่หรูหราเรียบๆง่ายๆแต่เลาะไปเที่ยวไปทั่วนะคะโดยเฉพาะวันอาทิตย์ไปกับแฟนนี่ไปตลอดตลอดนะคะอยากจะเห็นอยากจะเปิดหูเปิดตานี่แหละค่ะคือสิ่งที่กำไรชีวิตนะคะตอนนี้เราก็เข้าเขตหมู่บ้านชุมชนนะคะนี่ค่ะถ้าพูดถึงหมู่บ้านหรือว่าชุมชนในเขตชนบทอยู่ที่เมืองไทยเนาะเพื่อนมี ความเรียกว่าความเป็นระเบียบวินัยมากๆเห็นไหม ถังขยะนะคะจะตั้งอยู่หน้าบ้าน แต่ละบ้านแต่ละหลังก็แล้วกันเนาะเพื่อนจะมีถังขยะนะคะ ตั้งไว้ข้างหน้าบ้านนี่ค่ะ ก็เอามาทิ้งไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดงามตานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ถนนตัดผ่านหมู่บ้านชนบทอยู่ที่ฝั่งไทยสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยขับรถไปแล้วก็เรารู้สึกว่า ก็มีความสุขไปอีกแบบ นี่แหละค่ะ ถนนตามหมู่บ้านชนบทอยู่ที่เมืองไทยของแท้ของจริงนะคะ หรือว่าถนนบ้านนอกเนาะนี่แหละค่ะ แล้วก็ทางไปไร่ไปนาก็ของแท้ของจริงนะคะ ส่วนใหญ่บางคนเนาะอันนี้คือพูดบางคนนะคะ บอกว่าเตียไปหาถ่ายแต่นำที่เขาเจริญแล้วอะไรอย่างนี้อย่างเช่นอย่างตัวเมืองโอ้บอกได้เลยว่าภาพที่ตีถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นถนนตามชนบท หรือว่าตีจะชอบรีวิวตามเขตชนบทมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งตีเองก็อาจจะเข้าไปในสู่ตัวเมือง อย่างเช่นตีเข้าไปที่เจริญแท้ๆนะคะ จะมีตัวเมืองโคราชตัวเมืองขอนแก่นหรือว่าอุดรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตีไปเนาะก็หลาย ๆ ตัวเมืองอยู่นะคะ อย่างเช่น ความเจริญในตัวเมืองของจริงคือเมืองกรุงก็คือกรุงเทพก็เข้าไปบางครั้ง แต่ว่าตีเองก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าตีได้ไปถึงใจกลางหรือว่าใจแก่นเมืองกรุงเทพของแท้ของจริงหรือเปล่า เพราะว่าตีเองยังไม่รู้เลยนะคะ ไปอู้งงเหมือนไก่ตาแตกเลยแหละค่ะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงก็คือเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะคะ เข้าไปในกรุงเทพโอ้ยบอกได้เลยว่าความเจริญ ความมั่งคั่ง ความ แบบเพื่อเรียกว่าความสะดวกสบายมีครบนะคะ โอเคนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัยนะคะ